สวัสดีค่ะ
โอ้โห เราจะให้เรา
พบกับช่องป้านางแม่บ้านน้องอิง ตอนนี้พ่อเอกกำลัง ไปพุ่นค่ะ
อืม
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ศูนย์รถค่ะ ไปที่โชว์รูมรถนะคะ อ่ะ
ดีครับ
ลุงเดียค่ะ ลุงเดีย ลุงเดีย เป็นไผคงสิรู้นะคะ ว่าเป็นไผนะคะ นั่นใจแอนค่ะ คือเราจะนั่งอยู่ในซุ้ม แต่ละซุ้มนะคะ เราจะไม่ไปลงข้างล่างค่ะเพราะมันเฉอะแฉะมาก เพราะแต่ละซุ้มมันเฉอะแฉะมากค่ะ ไม่ ข้างล่างนะคะ เฉอะแฉะมากดีได้ซุ้มนะคะ ดีนะเราได้ซุ้ม มีหมองอยู่หมองเศร้าค่ะ ฮ้อน ฮ้อนก็อยู่ในซุ้มนะคะ ฝนตก
ไปหากันแดดแล้ว
เราก็อยู่ในซุ้มใครทำลูกฉัน อย่าเฮ็ดน้องแฮงลูก อย่าเฮ็ดน้องแฮง เดี๋ยวค่อยๆ พ่ออาชิตะนอนค่ะ พักผ่อนค่ะ FC ก็ยังอยู่นะคะ บ่แม่นอันทายหรอก FC ก็ยังอยู่ค่ะ ยังนั่งเล่น กันอยู่นะคะ ฝนตกค่ะบ่ทันไปไสง่าย ตุ๊กตาองค์อิง FC ให้มาค่ะ น่ารักสุดๆ
อาใจ
จืนค่ะ จืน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 เฉอะแฉะค่ะ ตอนนี้ FC บ่ทันกลับนะคะ นั่งเล่น นั่งเล่นกันนะคะ นั่งเล่นนั่งคุย นานๆสิได้ มีโอกาสพ้อกันนะคะ FC ที่คุ้นเคยของเพิ่นนะคะ ของแม่หน่อยเนาะ มาเล่นนำ ฟ้าไม่เปิดนะคะ ตกตลอด ตกตกหยุดหยุดตลอด ทางพ่อเอกก็ไป ศูนย์โชว์รูมรถนะคะ ไปโชว์รูมรถ ไปให้ข้อมูลว่าเกี่ยวกับสิตกแต่งรถแบบใดนะคะ รถตู้นะคะ ตกแต่งอะไรบ้าง ทางศูนย์ก็นัดให้ไปนะคะ ว่าอยากตกแต่งส่วนใดของรถนะคะ ทางบ้านก็อยู่นั่งเล่นนั่งพักผ่อนกันค่ะ อิหล่าก็พักผ่อน FC มาหา FC มาเล่นนำก็ลงมาเล่นนะคะ ตุ๊กตาตัวเมื่อกี้น่ารักมากนะคะ น่ารักหลายค่ะ เป็นตาฮัก เป็นตาฮัก อาจจะเป็นเพราะว่าป้านางมักตุ๊กตาเด็กผู้หญิงก็เป็นได้นะคะ บ่เป็นตาย่างแล้ว เชอะๆ แฉะๆ จั่งซี้เนาะ แต่ละซุ้มก็สิอยู่กันจั่งซี้ค่ะ ตามที่เห็นนะคะ แต่ละซุ้มนะคะ พู้นล่ะค่ะ ทั้งแม่หน่อย ทั้งป้าวัน ทั้งอิหล่า กับ FC นั่งอยู่พู้นล่ะค่ะ คุยกัน อยู่กันจั่งซี้ค่ะ พักผ่อน มีวันหยุดมีเวลาเราก็พักผ่อนนะคะ เอาเหื่อเอาแฮงไว้สู้ คืนนี้เดินทางค่ะ ปู ปูลาวมาเอาหญ้าให้งัวค่ะ ป้านางอยากให้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในสถานที่ที่แบบ สถานที่แบบคับแคบ หรือว่าอยู่ในป่าคอนกรีต ป่าคอนกรีตอิหยังต่างๆ เนี่ยค่ะ ได้มาสัมผัสอากาศตอนนี้ เอาเว้าตรงๆ คือแบบเราบรรยายไม่ถูก เรารู้แต่ว่า อยากให้ทุกคนได้ยืนอยู่หม่องนี้นำนะคะ สิรู้สึกสดชื่นมากๆ เลยนะคะ สดชื่นหลาย หมอสาวออกมา ป้านางก็ออกมา ป้านางกับป้าวันออกมา บ่คิดว่าเขาเจ้าสิมาฮอดเช้าปานนี้นะคะ นึกว่าจะมาสายหน่อยประมาณ 8-9 โมง โอ้ น่าสิมาแต่เช้าแฮง ขนาดออกมา 7 โมงยังเห็นเขาเจ้ามาฮอดอะค่ะ เมื่อยเลยค่ะ เขาเจ้าเฮ็ดงาน ทั้งแล่นไปแล่นมา ฮู้ว่าทุกคนแบบใช้กำลังใจอย่างเดียว ใช้พลังใจ ใช้ความรัก ความพยายามสูง ความอดทนสูงในการเดินทางนะคะ ต้องใช้ให้กำลังใจตัวเองด้วย จั่งสิผ่านไปแต่ละมื้อได้นะคะ มันบ่แม่นเรื่องเล่นๆ เด้อ ขี่รถ ขับรถจากนี้ไปนี่ ขับจากนั้นไปหั้นจั่งซี้นะคะ เมื่อยอีหลีเด้ ขนาดเฮานั่งซื่อๆ เฮายังเมื่อยแม่นบ่คะ เห็นรถพ่ออาชิตะค่ะ พ่อฮักคนนี้บ่ถิ่มลูกค่ะ พ่อฮักกับแม่ฮักมาตลอดค่ะ ค่ะ พ่อลุงค่ะ พ่อลุงติดงานติดธุระนะคะ ติดเวียกติดงานของเราอยู่ ถ้าว่างยามใดก็บ่พลาดค่ะ พ่อซินแบดอีกคนหนึ่งนะคะ ตลอดค่ะ อยู่ใกล้ๆ อีหล่านะคะ เป็นห่วง ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้านางค่ะ แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ฝากช่องป้าวันแม่ครัวน้องอุ๋งอิ๋งอีกช่องหนึ่งนะคะ ทีมหลังบ้านค่ะ ทองพูนแบ้น้อย น้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็บุญแอล แล้วแต่เศษทีมหลังบ้านนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้นำ แล้วก็ซอยเบิ่งโฆษณาให้ป้านางนำเด้อค่ะ ขอบคุณที่ซอยเบิ่งย้อนหลังให้ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ